นะเพลงอะไรคะ
หัวหินครับ
อ่าเชิญค่ะ
หินละเป็นถิ่นมีหอย หินละเป็นถิ่นมีหอยปูเข็มกุ้งฝอยหมูหอยตะการังหัวหินละเป็นถิ่นละมีสตังค์หัวหินละเป็นถิ่นละมีสตังค์ละใจไข่ฝรั่งพากันมานั่งเป็นทิว
โอ้โห
หน้าร้อนละผู้ดีบางกอก หน้าร้อนละผู้ดีบางกอกร้อนไหนร้อนนอกพากันมาออกเป็นทิวหนุ่มสาวหิ้วกระเป๋าตัวปิว หนุ่มสาวหิ้วกระเป๋าตัวปิวขึ้นรถไฟสูงเลี้ยวไปชมวิวริมทะเล
โอ้โห
หินละเป็นถิ่นมีหอย หินละเป็นถิ่นมีหอยปูเข็มกุ้งฝอยหมูหอยปะการังหัวหินละเป็นถิ่นละมีสตังค์ หัวหินละเป็นถิ่นละมีสตังค์ละใจไข่ฝรั่งพากันมานั่งกินทิวหน้าร้อนละผู้ดีบางกอก หน้าร้อนละผู้ดีบางกอกร้อนไหนร้อนนอกพากันมาออกเป็นทิวหนุ่มสาวหิ้วกระเป๋าตัวปิว หนุ่มสาวหิ้วกระเป๋าตัวปิวขึ้นรถไฟสูงเลี้ยวไปชมวิวริมทะเล ครับขอบคุณครับ
โอ้ น่ารักน่ารักมาก